ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูการเข้าแกนพระผงนะครับด้านหลังจะเป็น มีชิ้นงานนะครับแบบนี้นะครับ ซ้ายผมก็คือ เป็นแผ่น ผมจะทำ ที่เป็นหลุมอยู่นะครับเพื่อ ไม่ให้สัมผัสกับหน้าพระนะครับ แล้วก็เอาบล็อกตัวเมียของเรามาวางแบบนี้นะครับ บล็อกตัวผู้นะไอแกนกลางนะครับเราไปทำใสมันเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการบากสี่มุมด้วยนะครับ กันรัดพระแตกนะครับ พอเรามาวัดนะครับจะดูว่าฟิตนิดหน่อยนะครับฟิตนิดไม่ถือว่าฟิตมากนะครับ พอดีพอดีนะครับแล้วก็ แกนกลางมาลนไฟครับ นั้นแล้วก็เอาแกนกลางมาลนไฟนะครับลนไฟให้นิ่มนะครับ ย้ำนะครับว่าให้นิ่มนะครับอย่าแค่พอกระด้างนะครับเอาให้นิ่มเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาเข้า รีดนิดหน่อยนะครับ ใช้ ฝา ดันไว้นะครับ ใช้ฝาดันไว้พอรู้สึกว่าเริ่มเย็นแล้วเราก็จะมาจัดให้ตรงนะครับ จัดให้อยู่จุดกึ่งกลางนะครับเสร็จแล้วก็เอาฝาหน้าฝาหลังนะครับ มาวางใช้ตัวหนีบตึงแกนนะครับ รอให้เย็นเดินน้ำยาได้เลยครับโอเคครับ